ขายที่สวนที่ทำบ้านสวน ที่ดินในเขตชุมชนในหมู่บ้าน สวัสดีครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ครับวันนี้เช่นเคยเลยนะครับผมพาลูกค้ามารีวิว มาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับ พื้นที่ดินเรานะผมเป็นบ้านสวนนะครับ แล้วก็เป็นบ้านอยู่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับ น้ำประปาไฟฟ้ามีพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับ เชิญรับชมครับ ครับก็มาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันเลยนะครับผม ครับที่ดินเรานะผมมีเนื้อที่สามไร่สองงานกับอีกยี่สิบเอ็ดตารางวานะครับผมเป็นพื้นที่ในเขตของตำบลหาดนางแก้วนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินเรานะผมติดถนนสองด้านเลยนะครับด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะครับผมแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์เป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าแปลงเรานะครับ พื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับผมกลางหมู่บ้านเลยนะครับซึ่งก็นี่นะครับผมก็มีเพื่อนบ้านพักอาศัยเต็มเลยนะครับนี่ให้ลูกค้าชมนะ ทางด้านหน้าด้านหลังนะครับผมตรงนี้เป็นด้านหน้าแปลงเรานะครับติดถนนคอนกรีตนะครับผม ก็ หน้ากว้างน่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับ บริเวณด้านข้างนะครับตรงนี้ด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นถนนอ่า เป็นถนนลูกรังนะครับนี่นะครับผมเป็นถนนลูกรัง ตรงนี้ก็ ด้านหน้ากว้างก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรเช่นกันนะครับผมตรงนี้ก็มีบ้านพักอาศัยเข้าไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมตรงนี้ก็มีบ้านพักอาศัยนะครับผมมีเสาไฟฟ้าวิ่งผ่านด้วยนะครับ ด้านในก็น่าจะเป็นบ้านสวนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ด้านหน้าพื้นที่นะครับผมติดถนนคอนกรีตเรานะครับ หลักเขตหลักหมุดเรามีชัดเจนนะครับผม พื้นที่อาจจะรกหน่อยนะครับด้านหน้าแปลงนะครับ พื้นที่เรานะครับผมฝั่งทางนี้นะครับหลักเขตเราก็ อยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงนี้ นี่นะครับผมฝั่งด้านซ้ายมือหันหน้าเข้าที่นะครับก็จะมีหลักเขตปักไว้อยู่นะครับเสาปูนปักไว้ให้ชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้ด้านหน้าแปลงนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับผมหน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณ แปดสิบเมตรได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มีไฟฟ้าวิ่งผ่านด้านหน้าที่นะครับทั้งด้านหน้าด้านข้างเมื่อกี้เลยนะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปานะครับ นี่นะครับผมประปาเรานะครับผมมีมิเตอร์ไฟฟ้ามิเตอร์ น้ำด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าแปลงก็น่าจะเป็นสวนเหมือนกันนะครับตอนนี้เป็นบ้านสวนทั้งนั้นเลยนะครับผม บ้านสวนบ้านพักอาศัยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นร้านค้านะครับผมร้านขายของชำนะครับ ก็ตรงนี้ก็ สามารถแวะซื้อได้เลยนะครับขนมนะครับ น้ำนะครับผมของใช้ครัวเรือนต่างๆนะครับตรงนี้เป็น ร้านขายของชำนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ไปนู่นนะครับผม ทะลุทางเส้นสามศูนย์สี่ได้นะครับ นี่นะครับผมตรงนี้เป็นบริเวณข้างเคียงนะครับตรงนี้เป็นร้านค้านะครับ หลักเขตด้านขวามือหันหน้าเข้าที่นะครับ ตรงนี้เรามีเสาปูนปักอยู่นะครับก็จะถึงตรงนี้เลยนะครับนี่ หน้ากว้างแปดสิบเมตรนะครับผมพื้นที่ของเรานะครับ ติดถนนสองด้านนะครับ สวยๆเลยนะผมที่แปลงนี้นะครับ นี่ด้านในนะครับผมพื้นที่ด้านใน นี่เราก็จะปลูกต้นไม้นะครับผมต้นเป็นต้นไม้เป็น ต้นอ่าผัก ต้นไม้ต่างๆนะครับผมที่ปลูกง่ายๆหน่อยครับเป็น เป็นมะนาวนะครับผมก็ชะอมนะครับ ที่ปลูกไว้ในพื้นที่นะครับผม ก็ในพื้นที่เราทำ บ่อน้ำบาดาลไว้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น บ่อน้ำบาดาลนะครับตอนนี้เราทำเป็น ที่นี่ไว้ให้เลยนะครับ ปลูกก่ออิฐก่อปูนไว้ให้เป็นกระท่อมเป็น เพิงตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะทำ ทีแรกว่าจะทำเป็นบ้านพักอาศัยเราลงเสาไว้เลยนะครับประมาณสิบสองต้นนะครับผม เสาสิบสองต้นนี้บ้านหลังใหญ่เลยนะครับ พื้นที่ด้านในนะครับ ก็เคลียร์ลิ่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังก็เป็นบ้านสวนนะครับผมตรงนี้เป็นบ้านสวนนะครับ ก็มีบ้านพักอาศัยบ้าน ที่พักต่างๆก็ ก็มีบ้านพักอาศัยนะครับผมบ้านพักอาศัยบ้านสวนล้อมรอบเลยนะครับผมที่ที่แปลงนี้นะครับสวยๆมากนะครับสวยๆเลยนะครับ นะครับผมให้ลูกค้าชมบรรยากาศพื้นที่แปลงที่จะขายกันครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้นะผมลืมแจ้งไปครับถนนเส้นนี้เราก็ ทะลุทะลุถนนเส้นหลักเหมือนกันนะครับถนนเส้นที่มาจากฝั่งทางนี้นะครับก็ อ่านั่นจะเป็นบ้านเขาดินนะครับผมบ้านเขาดิน บ้านทุ่งแฝกนะครับแล้วก็ทะลุตลาดได้นะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ห่างตัวอำเภออยู่ราวๆประมาณ แปดถึงเก้ากิโลนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมให้ลูกค้าชมบรรยากาศ พื้นที่แปลงที่จะขายกันสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาดูราคากันนะครับผมที่แปลงนี้ ที่ดินเราในที่สามไร่นะครับสามไร่สองงาน กับอีกยี่สิบเอ็ดตารางวานะครับ เราขายยกแปลงมาเลยนะผมรวมทั้งหมดเลยนะครับที่เราทำไว้ตรงนี้นะครับให้ไปเลยอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับก็ราคานี้เราก็รวมโอนแล้วนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับผมที่เบอร์ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า หก ห้า เก้า หก สามนะครับแล้วก็อีกเบอร์คือศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ หก เก้า เจ็ด แปด เก้า พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อๆไปในแปลงต่อๆไปนะครับยังไงก็ฝากพิจารณาซื้อขายที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ